สอนผู้พัฒนาค่ายอื่นๆว่าทำไมการทำเกม AAA ส่วนมากเนี่ยถึงล้มเหลวเว้ยเกมที่ประสบความสำเร็จ base ของมันก็คือสนุกคือหรือเกมที่ดีที่เขาพูดถึงถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองหาอะไรที่แม่งโอ้โหเหนือจินตนาการอะทาง Saber เขาไม่คิดอย่างนั้นเว้ยวิธีคิดเขาคือเราทำไงให้ Space Marine เนี่ยมันเป็น Space Marine ที่สุดและ ผู้เล่นได้เข้าไปสวมบทบาทและแม่งเชื่อจริงๆว่าไอ้เหี้ยกูเป็น Space Marine อยู่อะ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับตอง TALK CONTROL ครับผมก็ใน EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประเด็นข่าวเหมือนเดิมซึ่งก็จริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นไปข่าววันจันทร์วันพุธอะไรที่ผ่านมานะครับคือผมรู้สึกว่าเหมือนห่างกับการพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนมากเลยเพราะว่าผมอัดไว้ล่วงหน้าเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่อยู่เลยเว้ย ทำให้เสาร์อาทิตย์เนี่ยลืมทำงานจนลืมไลฟ์สดเมื่อวันเสาร์ที่แล้วใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นคลิปวันจันทร์วันพุธเนี่ยเผื่อไว้แล้วก็ไม่อยู่จนวันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะตลอดเวลาก็พยายามอ่านข่าวนู่นนี่นั่นมาตลอดเวลานะครับรวมถึงข่าวในเพจไทยต่างๆด้วยนะแล้วก็ มันจะมีข่าวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Silent Hill 2 ถูกปะซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเองหรอกคือเอาจริงต่อให้มีเกมกูก็ไม่กล้าเล่นที่กูกลัวเกมผีนะแล้วก็ผมตามดูเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มในคนที่ช่องที่รู้จักกันเนี่ยแล้วก็รอตามดู stream หลายๆช่องเนี่ยก็ผมรู้สึกว่า Silent Hill 2 มันที่ไอ้รีเมคอันนี้นะมันก็ได้ความรู้สึกเดิมๆซึ่งผมไม่รู้สึกว่ามันแย่อะไรนะแล้วก็มันมีดราม่าเรื่องของอะไรอะป้ายที่เป็นรูปผู้หญิงแล้วก็เหมือนมีพุงอะไรใช่ไหม ประเด็นพวกนี้ผมยังไม่อยากหยิบมาคุยนะเพราะมันยังไร้สาระอยู่มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดที่มันจะมีปัญหากับตัวเกมซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วจริงๆจุดยืนของผมคืออะไรจริงๆผมพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบไม่ใช่ความ woke แล้วไม่ชอบเลยนะ สิ่งที่ผมจะหยิบเอามาพูดส่วนมากมันคือเรื่องที่มันจะเป็น toxic กับ ทีมงานคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่คนที่รักในการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเอง ผู้บริโภคหรือแม้แต่ Developer ที่เขามีความฝันจะได้ทำงานในสายงานที่เขารักอ่ะแล้วก็มันถูกดับฝันลงไปด้วย agenda บางอย่างที่ทำให้ตัวเกมมันล้มเหลวแล้วก็ตกงานอ่ะเอาง่ายๆไอ้ตรงนี้ผมก็จะเอามาจี้นะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันยังดูไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่า สุดท้ายมันไม่ได้ส่งผลกับ gameplay นึกออกไหมมันไม่ได้ส่งผลกับความรู้สึกของการเล่นอารมณ์ภาพรวมอะไรแบบนี้เลยเป็นแค่ ไอ้เหี้ยองค์ประกอบฉากอะซึ่งมึงสามารถออกแบบ mod มาแก้ได้อะมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นแล้วก็ ตัวเกมอื่นจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหามากนอกจากเรื่องของ Optimize ซึ่งใน PC มันไม่เป็นไงPS5 มันก็ นั่นแหละมันเป็นงั้นอยู่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอดูกันต่อว่าจะมีอะไรน่าคุยไหมแต่เท่าที่ดูก็ใครที่เป็นแฟน Silent Hill ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นนะแต่ปัจจุบันแม่งยิ่งโตยิ่งไม่กล้าเล่นไม่รู้เพราะว่าภาพเสียงอะไรมันสมจริงขึ้นหรือเปล่านะผมก็ชอบดูเหมือนเดิมอ่ะใครที่เป็นแฟนก็แนะนำว่า Silent Hill ภาคนี้อย่าพลาด แล้วก็มีข่าวอะไรอีกอะก็มีข่าวเรื่องของพวก ที่ Ubisoft จะซื้อขายหุ้นอะไรเงี้ยอันมันจะเป็นข่าวลือเดี๋ยวรอให้เขาฟันชัดๆมาเดี๋ยวผมเอามาเล่าแบบ confirm ให้ฟังกันนะโอเคป่ะ ทีนี้ มันก็จะมีข่าวอะไรพวกเนี้ยประปรายแล้วมันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันเบาๆดีแล้วเหมาะกับค่ำคืนวันศุกร์เว้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ผู้พัฒนาของ Space Marine 2 นะครับเขาได้ออกมาเรียกว่าสอน ผู้พัฒนาค่ายอื่นๆว่าทำไม การทำเกม Triple A ส่วนมากเนี่ยที่ยุคนี้เราเห็นกันน่ะถึงล้มเหลวเว้ยน่าสนใจไหมคือต้องบอกว่าดีกรีของอย่าง Space Marine เนี่ย ภาค2เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างมากถ้าเทียบกับ Palworld เทียบกับกระแสของ Helldiver ช่วงนี้ผ่านมามันอาจจะไม่ได้บูมขนาดนั้นแต่มันไม่ได้แย่นะเพื่อนๆมาอยู่ใน rate ที่เรียกว่ากำไร สามารถไปต่อได้สำหรับเกม Live Service แบบนี้แล้วก็ขายได้เรื่อยๆซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เสียเงินให้เขาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าว่างๆผมจะคอยเข้าไปเล่นเรื่อยๆนะ ปัจจุบันก็ได้อัปเดตไปอีกซีซั่นใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณทิมวิลเลตนะครับเป็นฝ่ายสร้างสรรค์ของบริษัท Saber Interactive นะครับมันมี Saber Interactive แล้วก็มีบริษัท Focus อีกอันหนึ่งนะซึ่งมันก็บริษัทหนึ่งมันเป็นจัดจำหน่ายบริษัทหนึ่งมันเป็น Develop อ่ะผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวพูดแล้วสลับกันเอาเป็นว่ามันก็คือเครือเดียวกันก็คืออันนึงเขาเปิดบริษัทไว้ขายเกมอันนึงคือเป็นสตูดิโอสร้างนั่นแหละทีนี้ส่วนมากในข่าวนี้จะพูดถึง Saber นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบเรียกว่าการขับเคลื่อนหลักๆของตัวเกมเขานะครับ Saber Interactive เนี่ยได้แบ่งปันความคิดเห็นว่าเหตุใด นักพัฒนาเกม แบบ Triple A จำนวนมากถึงล้มเหลวนะครับ เราก็จะมาดูกันเมื่อได้พูดคุยกับ IGN นะครับคุณวิลเลตเนี่ยได้ปฏิเสธแนวคิดที่ว่าเกมเมอร์กำลังจะทิ้งแนวเกมบางประเภทหรือเรียกว่าเบื่อบางแนวคือเราชอบเข้าใจว่าคือจริงๆไม่ใช่เราต้องบอกว่าสื่อแล้วก็ผู้ผลิตหรือนายทุนบางคนบางบริษัทชอบเข้าใจว่า คนเล่นเกมเนี่ยแม่งจะเบื่อแนวนี้แหละเดี๋ยวต้องหาอะไรใหม่ๆต้องเอาอะไรที่มันเจ๋งขึ้นดีขึ้นนึกออกปะซึ่งจริงๆเราคนเล่นเกมเราก็ บางคนก็อธิบายไปแล้วบางคนก็อาจจะออกแสดงความคิดเห็นไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่รอเล่นอ่ะเราก็ไม่ได้มีผลมีอำนาจตัดสินใจขนาดนั้นคุณน่าจะพอเข้าใจอยู่ซึ่งมันจะมีบางค่ายที่ฟังบางค่ายที่ไม่ฟังอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายการตัดสินใจในการสร้างหรือผลิตอะไรสักอย่างออกมาขายเนี่ยมันก็อยู่ที่ผู้บริหารอยู่ที่ถ้าเขาฟังนายทุนก็อยู่ที่นายทุนที่จะนำเสนอแล้วก็โต๊ะประชุมก็คุยกันทีนี้เนี่ย คุณบิลลิตเนี่ยเขาบอกว่าไม่จริงเลยนะครับที่แฟนๆหรือคนเล่นเกมเนี่ยจะเบื่อหรืออยากจะ ได้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการสร้างเกมที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องทิ้งแนวเกมใดเกมหนึ่งไปเสมอไป เพราะว่าเกมที่จะประสบความสำเร็จนั้นคือเกมที่ดีเสมอเว้ยความหมายของเขาก็คือมันไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสร้างนวัตกรรมใหม่อะไรตลอดเวลา สิ่งนั้นน่ะมันมีดีก็ดีไป อาจจะเป็นแบบเกมรางวัลน่ะนึกออกไหมมีอินโนเวชันใหม่ๆ มีอะไรเจ๋งๆในเกมที่แบบคนเล่นแม่งว้าว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เกมที่ประสบความสำเร็จ base ของมันก็คือสนุกคือหรือเกมที่ดีที่เขาพูดถึงถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองหาอะไรที่แม่งโอ้โหเหนือจินตนาการอ่ะเราแค่อยากเล่นเป็นสิ่งที่เขานำเสนอให้มันได้อินที่สุด เพราะว่ามันคือการเข้าไปสวมบทบาทเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อว่ามันเป็นยังไง จากนั้นเนี่ยคุณมิลลิตได้แบ่งปันความเชื่อหลักอย่างหนึ่งของ Saber เนี่ยว่าเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้เว้ย สิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะทำที่ Saber และนี่เป็นส่วนหนึ่งของงานของฉันในฐานะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์ ของทุกทีม คือเรามีความเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำทุกๆวินาที และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณกดปุ่มเหล่านั้น วงจรการเล่นเกมและปฏิสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างมุ่งเข้าสู่ความรู้สึก และมันส่งผ่านถึงผู้เล่นจริง ๆ นั้นสำคัญที่สุด จากนั้นเราจึงยึดมั่นในเสาหลักของเราเช่น การเป็น Space Marine ขั้นสูงสุด การโจมตีระยะประชิด การโจมตีระยะไกล การโจมตีแบบกลุ่ม นั่นคือทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปในเกมนี้ อ่ะ อันนี้พอเพื่อนๆพอตามทันไหม เขาหมายถึงว่าพอพูดถึง Space Marine เนี่ย ถ้าเป็นค่ายอื่นหรือเป็นแนวคิดบางบริษัทหรือว่าใหม่ๆอะไรเนี้ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเราใส่อะไรที่มันแบบแปลกๆเข้าไปดีไหมเราใส่อะไรที่แฟนๆไม่เคยเห็นเราต้องเอาอะไรใหม่ๆเพราะมันคือภาค2ด้วยนึกออกปะแต่ทาง Saber เขาไม่คิดอย่างนั้นเว้ยวิธีคิดเขาคือเราทำไงให้ Space Marine เนี่ยมันเป็น Space Marine ที่สุดและ ผู้เล่นได้เข้าไปสวมบทบาท และแม่งเชื่อจริงๆว่าไอ้เหี้ยกูเป็น Space Marine อยู่อ่ะกูทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่ Space Marine ทำได้ไม่ว่าจะเป็นการ finish ศัตรูต่อสู้กับฝูงสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนหรือว่าพวก Chaos การระบบยิงปืนนู้นปืนนี้ที่แม่งมีครบแบบที่ แฟนๆ Space Marine รอคอยแค่นั้นคือเขาเรียกว่าเป็นการโฟกัสแนวลึกและทำให้ดีคือกูเอาให้ดีสักอย่างอ่ะนึกออกไหมจากนั้นคุณวิลลิตเนี่ยเขากลับมาพูดถึงสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดของนักพัฒนาคนอื่นๆนะครับการล่มสลายของงานของพวกเขาทีมงานจำนวนมากในระหว่างพัฒนาจะพยายามขยายขอบเขตของตัวเกมมากเกินไปนี่คือสิ่งที่เขาบอก พวกเขาหันไปดูเกมอื่นๆแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เราต้องทำอย่างนั้นสิเราต้องมีอย่างนี้เราต้องเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้เข้าไปนี่คือประมาณที่คุณวิลลิตบอกนะแล้วพวกเขาก็เสียสมาธิกับแก่นแท้จริงๆของเกมที่พวกเขากำลังทำอยู่เพื่อนๆน่าจะพอตามทันแทนที่จะทำเช่นนั้นเขาบอกว่านักพัฒนา Space Marine 2 เนี่ยของ Saber เนี่ยได้มุ่งไปที่พื้นฐานเราไม่ได้อยู่ใน Space Marine ที่อ๋อฝูงแมลงนั่นมันเป็นเทคโนโลยีใหม่มันเป็นกลไกแบบใหม่ๆซึ่งไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนซึ่งนั่นเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราทำสิ่งที่มันมีอยู่แล้วและเพื่อนๆทุกๆคนและผู้เล่นเนี่ยคุ้นเคยแต่ทำให้มันดีขึ้นและสามารถรับรู้ประสบการณ์นั้นได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนี่มันจะงงนิดนึงถ้าใครที่แบบไม่ได้อินเกมมากๆนะก็คือปกติเนี่ยทุกคนจะพยายามขยายมิติก็คือเช่นสมมุติว่าถ้ายกตัวอย่างเกม Space Marine เลยนะถ้าเป็นแบบที่ผู้พัฒนาที่เขายกตัวอย่างว่าชอบทำแล้วล้มเหลวเนี่ยก็คือเขาอาจจะเพิ่มมิติอะไรบางอย่างให้กับรูปแบบการเล่นของSpace Marine 2 นอกจากมียิงเอเลี่ยนแม่งอาจจะแบบใส่โหมดแบบ เรียกรถถังมามีการขี่ยานพาหนะอะไรที่มันดูเยอะซึ่งไม่ใช่มีดีแต่ว่ามันจะมีผลเสียหลายอย่างตามมาเพราะว่าการที่โฟกัสหลายอย่างมันทำให้เหมือนไม่ดีสักอย่างอ่ะเพื่อนๆน่าจะพอเห็นเกมประเภทนี้มาบ้างแล้วที่แบบอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ใหญ่โตคือคุยใหญ่ไปหมดสุดท้ายมันไม่ดีสักอย่างนึกออกไหม ทีนี้เขาก็ยอมรับเลยตรงๆนะว่าไอ้ Space Marine 2 เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกๆคนเคยเห็นมาอยู่แล้วหลายๆคนจะพูดเลยนะว่าไอ้มันเหมือนกับไอ้ World War Z เนี่ยก็คือเกมเขามันเกมเขาสร้างอะนะหรือมันเหมือนคล้ายๆกับBack 4 Blood เลยเหมือน Left 4 Dead อะไรอย่างเงี้ยมีฝูงซอมบี้มาแล้วก็จะมีตัว Elite ตัวนึงเรียก เพื่อนมาตีเราเราก็ต้องยิงมันก่อนเขาตั้งใจให้มันมีเหมือนเดิมเว้ยเพื่อให้ ผู้เล่นคุ้นเคยแต่เขาใส่ความรู้สึกที่ดีของสิ่งนั้นเอาไว้หมายถึงว่าอะไรที่เป็นของเก่าแม้มันจะซ้ำแต่ ทุกคนชอบทุกคน enjoy เขาเก็บไว้แล้วเอามาพัฒนาให้มันดีขึ้น ประมาณนั้นทางผู้พัฒนาจาก Saber เนี่ยนะครับเขายังกล่าวอีกว่า Saber สามารถรักษาต้นทุนที่ต่ำสำหรับ Space Marine 2 ได้เขาบอกกับ IGN ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องขายถึง4ล้านหน่วยหรือพูดง่ายๆ4ล้านก๊อปปี้นะคือปกติบริษัทเขาจะตั้งเป้ากันไว้เป็นเขาเรียกว่าบรรทัดฐานขั้นต่ำถ้าเป็นเกม AAA มันต้องเกิน5ล้านอะไรแบบนี้ถึงจะกำไรอะไรอย่างนี้นะอย่างไรก็ตามไม่ใช่กรณีสำหรับนักพัฒนาหลายๆคนน่าเศร้าที่มีเกมมากมายโดยเฉพาะจากนักพัฒนาในอเมริกาเหนือที่หากคุณขายได้ไม่ถึง5ล้านชุด คุณก็จะถือว่าล้มเหลวเราทำธุรกิจอะไรอยู่นี่คุณจะล้มเหลวหากคุณขายได้ไม่ถึง5ล้านชุดเนี่ยนะมีตัวอย่างแบบนั้นอยู่มากมายและเราไม่อยากทำธุรกิจแบบนั้นเขากล่าวต่อว่าเราอยากเป็นนักพัฒนาที่เน้นให้ประสบการณ์และสิ่งที่สนุกจริงๆกับผู้เล่น แล้วมันทำออกมาให้ดีจริงๆ รวมถึงมีราคาที่เอื้อมถึงได้ จากนั้นเขาชี้เห็นว่า Saber มีพื้นฐานแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นเกม Snow Runner เพื่อนๆเคยเล่นเกม <laughs> Snow Runner ไหมผมว่าไม่เคยหรอกเว้ย แล้วผมก็พยายามไปหาข้อมูลดูแม่งคือเกมแบบเกมรถตักอะ่ะ คือไม่ใช่รถตักอย่างเดียวมันจะมีรถหลายประเภทมาก รถตัก รถขนของ รถตักหิมะ รถขยะ คือเป็นพวกออกแนวรถแบบ truck อะ่ะ มันจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนรถหลาย ๆ แบบ simulator แต่ไม่ใช่รถแข่งนะ ซึ่งมันก็จะลงเป็น quest อะเหมือนรถก่อสร้างรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พยายามอธิบายว่า มีคนเล่นเกมเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่า 15 ล้านคน ซึ่งแม่งเป็นเรื่องจริงเกมมันออกมาปี 2021 แล้วก็ปัจจุบันมันมีมา 14 season แล้วไอ้เหี้ยขาย season pass ด้วย แล้วคือ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาประสบสำเร็จมันคือการที่เขาออกแบบไอ้รถบรรทุก รถลุยโคลนรถอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ให้ความรู้สึกจริง ๆ กับ รถแบบนั้นให้คุณเชื่อว่าคุณขับรถแบบนั้นอยู่จริง ๆอ่ะนึกออกไหมถ้าอย่างนึกภาพไม่ออกแม่งอารมณ์เหมือนสมมุติประเทศไทยมีบริษัทแบบนี้นะ แล้วอาจจะสร้างเกมชื่อ Rider มึงก็เป็นตัวละครที่เล่นเป็นพี่ Rider ขี่มอเตอร์ไซค์ แค่นั้นเลย มึงทำแค่นั้นเลยนะ และ object และสิ่งที่อยู่ในเกมต่างๆ แม่งคือการที่มึงคือขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ แล้วมึงก็ออกไปส่งของ แต่มึงทำให้แม่ง real จริงๆ รายละเอียดของการส่งแบบแม่งสมจริง คือมึงไม่ต้องไปใส่แบบ โอ้โห มันเป็น Open World นะ มันจะแบบไปทำอย่างงู้นงี้ได้ไม่ต้อง ไอ้เหี้ยวุ่นวาย คือเขาพยายามจะบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับลายหลักของตัวเกมอ่ะ ก่อนที่จะไปให้ภาพรวมให้มันดูใหญ่ดูโอเวอร์นึกออกปะเพราะฉะนั้นมึงจะได้เกมที่เป็นพี่ไรเดอร์ที่อาจจะไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำอาจจะมีหมวกกันน็อกหลายแบบให้มึงแต่ง มึงได้เงินมามึงก็ไป up มอเตอร์ไซค์แล้วมึงก็ออกไปรับออเดอร์ แล้วมึงก็วิ่งไปตาม quest เดิมอะไรที่เขาใส่มาอะไรแบบเนี้ย แล้วมึงดันเสือกอินว่าไอ้เหี้ยสนุกดีว่ะแล้วแม่งก็เพลินอะไรแบบนั้นแค่นั้นเองเว้ย หลักการแล้วก็เขาจำกัดงบประมาณไม่ใช่กูทำไปเรื่อย กูทำไปเรื่อยเลย งบประมาณบานปลายแล้วสุดท้ายก็ไปคิดเงินกับลูกค้าแพงๆ นี่คือสิ่งที่ Saber เขาบอกเขาจะไม่ทำเว้ยนะครับเขากล่าวกับ IGN ในการให้สัมภาษณ์ต่อว่า โดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าการพัฒนาเกมระดับ AAA เนี่ยมันมีความเสี่ยงมาก และนั่นคือจุดที่ Saber ต่างออกไป ผมเชื่อว่า Saber สามารถสร้างเกม AAA ได้โดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก นอกจากนี้เขายังตั้งข้อสังเกตว่าเกมราคา 70 เหรียญจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นทุนการผลิตเกมมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าเมื่อเกมมีราคาแพงขึ้นเกมราคา 70 เหรียญเนี่ยก็จะเป็นทิศทางเดียวกับนกโดโด อันนี้กูไม่เข้าใจเกี่ยวอะไรกับนกโดโดวะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเช่นนั้น ผมแค่ไม่คิดว่ามันจะยั่งยืนอ๋อโอเคเข้าใจละ ก็คือเขาพูดถึงความยั่งยืนแบบอย่างที่ผมบอกไม่ใช่เอะอะอะไรก็ up ราคาไปเรื่อยๆนะเขายกตัวอย่างต่อว่าคุณดูสิกระแสตอบรับที่ดีของ Cyberpunk คุณจำได้หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าสุดท้ายแล้วผลงานก็ออกมาดีในที่สุดคือทาง CD Projekt Red สามารถแก้ไขสถานการณ์จนได้ แต่สิ่งที่เขาต้องเสียไปคือชื่อเสียงและวันแรกๆที่แฟนๆเกมนั้นมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังมากกับเงินที่ลงทุนไปมาก รวมถึงองค์ประกอบที่มันเยอะจนเกินควบคุม และทำให้สุดท้ายมันล้มเหลวสำหรับความคิดของวิลลิตเกี่ยวกับการไม่ปฏิวัติกลไกของการเล่นเกม แต่ให้เชี่ยวชาญกลไกการเล่นเกมนั้นๆ ที่ผู้เล่นคุ้นเคยอยู่แทน เป็นเรื่องยากที่จะโต้แย้งกับสิ่งที่เขาพูด นี่คือการวิเคราะห์และความเห็นที่คุณอาจได้ยินเกี่ยวกับนักกีฬามืออาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬาฮอกกี้ หากทีมใดประสบความสำเร็จคำแนะนำที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่พวกเขาจะได้รับคือหยุดพยายามทำสิ่งที่ต่างออกไปและซับซ้อนเกินไป และกลับไปที่พื้นฐานและทำพื้นฐานนั้นให้ดีจนเป็นสิ่งที่พิเศษ และผลลัพธ์นั้นจะออกมาดีเองตรงนี้เพื่อนๆพอ get ไหม เขาพยายามเปรียบเทียบกับกีฬา ซึ่งกีฬาบ้านเขาก็คงฮอกกี้คงจะฮิตนะ แต่เอางี้ผมเอามาพูดให้เพื่อนๆ get กันง่ายๆ เพราะว่าผมมันเคยเป็นนักกีฬาเว้ย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จริงอย่างหนึ่งที่ตอนสมัยเป็นนักกีฬาโค้ชก็สอนอะไรแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเป็นนักกีฬาฟุตบอลหรือว่านึกถึงฟุตบอลก็ได้ ก็คือโค้ชผมเนี่ยแม่งจะพูดตลอดเลยว่าไอการที่คุณจะเลี้ยงหลบไอการที่คุณจะมีทักษะอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะไล่มึงไปเดาะบอลนึกไหม <laughs> เขาจะไล่มึงไปทำ basic แบบเลี้ยงบอลเดาะบอลอยู่เงี้ยเลี้ยงบอลเดาะบอลวิ่ง มันจะมี basic ของกีฬานึกออกปะทุกๆกีฬามันจะมี basic พื้นฐานที่เป็นสิ่งที่ก่อนจะมา advance อ่ะซึ่งไอ้ความหมายของตัวผู้พัฒนา Saber ที่เขาออกมาแชร์เนี่ยมันหมายถึงว่า สิ่งที่ดีที่สุดมันคือการไปทำ basic ให้แน่น พอ basic แน่น advance แม่งจะเกิดเอง แต่ทีนี้บริษัทส่วนมากอ่ะเขาพยายามจะโฟกัสและเอาเงินทุนทั้งหมดที่มาคิดต่างพวกเราแพงๆเนี่ยไป up ที่เรื่องของความ advance ในเกม แต่ basic มึงเละเป็นโจ๊กเลย ความสนุกมันเลยไม่มี ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรดีอ่ะต้องขออนุญาตจริงว่ะ Ubisoft กูขอยกตัวอย่าง Star Wars Outlaw อีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นผลงานล่าสุดที่เห็นได้ชัดนะ ไม่ว่าใครจะบอกว่า Star Wars Outlaw มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือผมก็เห็นด้วยว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ย แต่มันล้มเหลว เพราะว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคุยไว้ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นมันไม่ได้เลย มันไม่ถึงเลยนะ มันก็เหมือนการคุณผลิตหนังมา แล้วก็คุณบอกว่ามันจะวิเศษสุดท้าย คนดูไม่ชอบไม่สนุกไม่ถึงสักเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นกันจริง ๆ ถูกไหม โอเค เราจะไม่ได้ผมจะไม่ติอะไรว่ามันเป็นหนังที่แย่ไอ้มันเป็นเกมที่แย่อะไรขนาดนั้น แต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็น เช่น Star Wars Outlaw เนี่ยเขาพยายามจะปูเนื้อเรื่องให้เราอินมากเลยว่าตัวละครมันเป็นอย่างนั้นมานะ มันเป็นคนนอกกฎหมายนะ มันทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะ แล้วก็ มันมีการที่ออกไปดาวนู้นดาวนี้ได้เป็น Open World ที่เป็นแบบจักรวาล Star Wars ถูกปะปัญหาก็คือเรากินข้าวอ่ะเราอยากจะให้มันอร่อยก่อน สมมุติว่าเลือกได้หนึ่งข้อ จานสวย ตกแต่งดี ร้านสะอาด เด็กเสิร์ฟน่ารัก อาหารอร่อย เลือกได้หนึ่งข้อจริงๆมันเลือกอะไรวะ ผมรู้ว่ามันจะต้องมีหลายข้อ เช่นแบบกินก็ต้องสะอาดด้วยอะไรเงี้ย แต่ผมสมมุติคุยกันเล่นๆว่าเลือกได้หนึ่งข้อ ก็ต้องเลือกอร่อยนึกออกปะตามมาด้วยอาจจะต้องสะอาด แล้วก็อะไรก็ว่าไป ทีเนี้ย Star Wars Outlaw ปัญหามันคือองค์ประกอบที่เขาพยายามยัดเขาดันลืมใส่สิ่งที่เป็น material สำคัญที่สุดที่ควรจะอยู่ในเกม นั่นก็คือความสนุกเว้ย พอพูดถึงแนว Open World สิ่งที่เขาต้องโฟกัสอย่างแรกคือความสนุกของเกม Open World ซึ่งมันไม่มี มันเป็นเกม Open World ที่ไม่มีเสน่ห์ของความเป็น Open World อ่ะ กูอธิบายไงดีวะ เหมือนมึงกินส้มตำแล้วแม่งไม่แซ่บอ่ะ กูชอบยกตัวอย่างอาหารว่ากูหิวอ่ะ เริ่มหิวแล้วเนี่ย อัดไปอัดมาเริ่มหิว ขอโทษขอโทษ ยกตัวอย่างอาหารแล้วกัน เพราะเพื่อนๆแบบมีประสบการณ์ทุกคนเคยกินข้าว กินส้มตำกินก๋วยเตี๋ยวนึกออกป่ะก็น่าจะพอ get กับผมไง ถ้าเกิดผมไปยกตัวอย่างอะไรแปลกๆ เดี๋ยวไม่เคยอีก เดี๋ยวงงกันอีกนึกออกป่ะ ส้มตำมึงบอกว่ามึงเอามะละกอมาเนี่ยจากแบบเรียกว่าสายพันธุ์ดีที่สุด แล้วมึงก็มีถั่วที่เรียกว่าปลูกแบบออร์แกนิกปลาร้ามึงก็ใช้วิธีการหมักอยู่ในศูนย์วิจัยที่เรียกว่าสะอาด มีนักวิทยาศาสตร์ควบคุม แล้ว <laughs> ปูดองมึงก็เรียกว่าเลี้ยงมาแบบอย่างดีเกรด A เลี้ยงเรียกว่าบ่มเพาะในแบบศูนย์ฆ่าเชื้อเหี้ยอะไรก็ตาม จานละ 1,000 บาท อ่ะ มึงเชื่อไหมว่ามีคนอยากลองกิน เป็นเรียกว่าไอ้เหี้ยส้มตำปูปลาร้าโคตรพรีเมียม ปรากฏแดกไปไม่อร่อยเหี้ยเลย ปัญหามันคือคนส่วนมากอ่ะแม่งชอบเขานึกแบบองค์ประกอบอ่ะ ซึ่งมันเป็นวิธีคิดของใครรู้ไหมของคนไม่มีประสบการณ์ วิธีคิดแบบเนี้ยมันคือวิธีคิดของ director ที่ไม่มีประสบการณ์ในการสร้างเกมให้ประสบความสำเร็จ หรือเขาอาจจะมีแต่มันมีบางอย่างมากวนใจทำให้มันทำได้ไม่สุดอ่ะ มันเหมือนมึงฟังเด็กสองคนเถียงกันเรื่องจะไปเที่ยวอ่ะ เถียงกันเรื่องจะไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวผับอะไรเงี้ย ไอ้คนนึงก็บอกเฮ้ยมึงต้องแต่งตัวอย่างนี้นะ บอกเฮ้ยไม่ใช่มันต้องแต่งตัวอย่างนี้สาวๆชอบอย่างนี้อะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น คนที่เคยไปก็จะเดินเดินไปตบไหล่น้อง ถ้าพูดได้นะ ก็เดินไปตบไหล่บอกเฮ้ยน้อง มึงไม่ต้องซีเรียสมึงแต่งยังไงก็ได้ เพราะผู้หญิงไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว อะไรแบบนี้นึกภาพออกปะคือเขาเป็นการสร้างเกมโดยที่ไม่ได้เห็นแก่นของความที่จะต้องใส่เข้าไปจริงๆอ่ะมันก็เลยออกผลลัพธ์มาเป็นประมาณอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับไม่รู้จะยกตัวอย่างให้พอเข้าใจได้ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะพอ get กันนะว่าแก่นแท้ของตัวเกม Open World มันหายไปไอ้อะไรที่มันเป็น quest ที่มันเป็นปฏิสัมพันธ์อ่ะมันควรจะต้องคงไว้ เพราะมันคือ Open World และระบบ action ระบบ action ความหลากหลายอะไรแบบเนี้ยส่วนไอ้เรื่องเนื้อเรื่อง ผมโคตรงงตั้งแต่ทำไมตัวละครถึงมีปืนใช้อันเดียววะแบบเดียวอะรู้ว่ามันก็ไปเก็บไปใช้อะไรได้แต่แบบ ไอ้เหี้ยมึงดู Red Dead Redemption เดี๋ยวแม่งมีทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนคู่โอ้โหเหี้ยเยอะไปหมดเลยมีม้าแบบหยิบปืนมาใส่ ผมไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วกันแต่เป็นว่ามันไม่ได้เลยอะในการที่เป็น สายเลือดของ Open World นะสุดท้ายผู้พัฒนาของทาง Space Marine 2 เนี่ยเขาก็ได้พูดว่าผมหวังว่าอย่างยิ่งว่า Space Marine 2 และ Black Myth Wukong เขาแอบชม Black Myth Wukong นะเพื่อนๆ 2เกมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่วงการเกมจะกลับไปสู่ความสนุกที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว เขาสรุปต่อว่าผมเคยดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการที่ Embracer อยู่ช่วงหนึ่งและผมเห็นเกมที่นั่นทำให้ผมอยากร้องไห้ ด้วยความพยายามที่เกินขอบเขตในการส่งข้อความหรือยัดเยียดศีลธรรมให้กับผู้เล่นเกม เราแค่ต้องการทำเกมที่ดีที่สุดให้เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจของนักเล่นเกมหรือลูกค้าของเราสำหรับผมแล้วนั่นคือสิ่งที่เกมควรจะเป็น นี่คือทัศนวิสัยและมุมมองของผู้พัฒนาจาก Saber Interactive หรือ ผู้พัฒนา Space Marine 2 นั่นเองผมรู้ว่ามันไม่ใช่เกมที่ perfect หรอกแต่ เล่นแล้วโคตรมันสนุกอยู่ทุกๆวินาทีนะยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกก็เราก็ต้องการแค่นั้นปะวะ ถูกปะหน่วยความยัดอะไรมาก็เอาให้พอประมาณแต่สุดท้ายทุกครั้งเลยคือพอมันมีอะไรมากเกินอ่ะมันก็จะไปเบียดความสนุกหรือสิ่งที่เกมควรจะเป็นออกไปทุกครั้งนะครับทำให้ผมจะต้องมานั่งพูดกับเพื่อนๆแบบนี้ ทุกๆคลิปเลย <laughs> โอเคนะคือทางผู้พัฒนา Space Marine เขาก็ยกย่อง Black Myth Wukong ไว้นะแล้วก็จริงๆมันพูดถึงหลายเกมว่า เกมเหล่านี้ที่โฟกัสความสนุกที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่ความที่เกมควรจะเป็น เสริมนิดนึงก่อนปิดคลิปอย่าง Black Myth Wukong เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกไหมว่ามันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เหมือนกันมันก็จะเดิมๆมันก็จะมีความต่อสู้เดิมๆอาจจะกลิ่นโซลหน่อยๆแล้วก็มีความ action up level เปลี่ยนสายเปลี่ยนของแล้วก็เจอมอนยากๆก็ตายบ่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ซ้ำซากนะถ้าพูดใช้คำนี้เลยก็ได้มันไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ว่าสิ่งที่ใหม่คือธีมจีนธีมเทพนิยายจีนทำได้ดีมากแล้วก็แม่งดันขายได้ไม่ว่าจะเป็นทางเอเชียยุโรปมันสวย เราเห็นธีม เทพนิยายนอร์ทเทพนิยายฝรั่งอะไรมาเยอะแยะแล้วอียิปต์เราเห็นมาแล้ว แต่จีนอ่ะถ้าไม่ใช่เป็นเกมออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ค่อยเห็นแล้วก็ต้องยอมรับว่าเกม Cyan ทำเบื้องหลังเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็น ภาพ artwork ของเขาอ่ะเฮียมาได้ดีมาก เท่านั้นยังไม่พอมันทำให้แค่เกม action RPG ธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแนวแบบเอาให้แม่งดีสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็ทำตรงนี้ดีเลย คืออาจจะไม่ได้กว้างขวาง อาจจะบางคนจะบอกเอ้ยทำไมไม่มีparry ทำไมไม่มีอาวุธแบบหลาย ๆ แบบทำไมดูแบบมันก็คือแค่ action อย่างเดียวอ่ะแต่ action อย่างเดียวที่เขาใส่มา action แม่งโคตรสนุก แค่นั้นเองก็คือกูขายแค่นั้นนึกภาพออกปะ ทำไปสักอย่างหนึ่งให้มันดีสักอย่าง ที่ดูกันเนี่ยก็น่าจะพอ get แล้วว่าเออจริง ๆ มันก็แค่นั้นเอง เราก็ต้องการเล่นแค่นั้นอ่ะเหมือน Assassin's Creed อ่ะเราก็เล่น Assassin's Creed รู้ว่าสิ่งที่คุณนำเสนอมาเพิ่มไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์เนื้อหา มันเป็นของแถมเว้ยแต่ประสบการณ์ที่มึงจับจอยจับเมาส์จับคีย์บอร์ดเล่น คือกูแค่ต้องการได้แบบสัมผัสกลิ่นอายของการเป็นนักฆ่าอะไรแบบนี้ นี่คือปัญหาของ Ubisoft ช่วงหลังเว้ย ที่แม่งทำไม่ได้นึกออกปะมันก็เลยเบื่อๆกันไปหมด มันดูจืดมันเรียกว่าจืดกันไปหมดนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของผู้พัฒนา Space Marine 2 ที่ออกมาแนะนำว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยการทำเกม AAA มันถึงล้มเหลว เพราะว่าเขาไปสนใจสิ่งที่มันไม่ใช่แก่นแท้ที่แฟนๆ อยากจะได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกันหลังบ้าน ก็เรามีกลุ่ม Discord ที่สามารถเข้าไปจอยเล่นกัน เอ้ยเข้าไปจอยคุยกันได้นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็กดสนับสนุนก็ได้ทางด้านล่างนี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม